สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
มีรถสวยทรงหรูมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ HONDA Accord นะครับตัวปี 2005 ครับผม 3.0 ออโต้น้ำมันบวก LPG ครับประหยัดอึดทนทานใช้งานได้แน่นอนนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงครับสภาพสวยๆครับเช็คศูนย์ตลอดใครสนใจหาไว้ใช้งานนะครับ 179,000 บาทนะครับรถสวยสภาพสมบูรณ์ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์ระบบสมบูรณ์ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้เป็นตัวมีซันรูฟนะครับตัวท็อปสุดเลยสภาพสวยๆครับซันรูฟใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับลองชมลองเช็คดูได้ครับสวยสมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอนนะครับเจ้าของเดิมเป็นคุณพยาบาลนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงครับงามๆครับคัดสภาพมาให้สวยๆครับใครที่ชอบทรงหรูขับสบายประหยัดก็ตัวนี้ติดแก๊ส LPG ครับภายในตกแต่งลายไม้สวยๆครับ เบาะหนังแน่นตึงไม่มีย้อยไม่มีขาดครับเป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า Center Lock Airbag ABS พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับกระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้า4บานกระจกพับซ้ายขวาไฟฟ้าครับลองชมดูได้ครับคันนี้สวยสมบูรณ์กว้างขวางนั่งสบายแน่นอนลองดูรถไป ทดลองขับได้เลยครับอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 สมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับถ้าท่านพร้อมจบอยากได้ไว้ใช้งานนะครับสามารถโทรเจรจากับคนขายนะครับจัดส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับท่านตรวจสอบสภาพรถที่หน้าบ้านได้เลย นี่ครับสวยสมบูรณ์ครับสีบรอนซ์ทองนะครับปี 2005 นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆตัวซันรูฟ V6 เครื่อง VTEC หัวฉีดนะครับติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดอย่างดีช่วงล่างเช็คแล้วนิ่งเงียบครับและยางยังใช้งานได้อีกนานครับดอกหนาเน้นให้ไปดูรถทดลองขับก็น่าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแน่นอนนะครับทรงดีสีเงาฉ่ำครับดูแลและตรวจเช็คให้ทุกระบบพร้อมขับพร้อมขายนะครับไปดูรถก็จะตัดสินใจครับสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับใน Accord G7 หรือปลาวานขับก็ได้ครับมีคนนิยมใช้อยู่เยอะครับสภาพสวยๆนะครับสรุปใช้ได้ปกตินะครับไม่มีปัญหารั่วซึมนะครับลองชมลองเช็คถ้าชอบถ้าใช่เน้นโทรเจรจานะครับสวยๆสมบูรณ์นะครับ Airbag ABS Disc Brake พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีมาให้ครบครับเรียกว่าสมบูรณ์ดูหรูแน่นอนนะครับวิ่งไปโดยประมาณ 280,000 นะครับรถใช้งานนะครับสภาพดีๆอย่างนี้มีมาไม่บ่อยนะครับคันนี้เรียกว่างามมากๆนะครับตกแต่งลายไม้เดิมมาจากโรงงานเบาะยังตึงและก็สวยมากๆก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับสมาชิกที่ชอบ Accord นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีซันรูฟครับตัวท็อปสุดเลยปี 2005 นะครับการซ่อมบำรุงดูแลสามารถเข้าไปศึกษาได้ใน G7 หรือ Accord Club นะครับมีช่างมีอู่เฉพาะใครที่นิยมรุ่นนี้ทรงนี้ต้องบอกว่าราคา 179,000 บาทนะครับขึ้นอยู่กับการเจรจาต่อรองนะครับแจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดดูได้เลยครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับหวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจสมาชิกไม่มากก็น้อยนะครับเรียกว่าภายในใหม่มากๆนะครับถึงจะใช้มา 280,000 กิโลเมตรแต่ก็ใช้คนเดียวครับลองชมลองเช็คดูได้ครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปรับนั่นปรับนี่ได้ ไฟส่องสว่างขึ้นลง 4 บานครบๆครับ สวยดูหรูขับประหยัด โอ้ดีงามครับ ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ สมาชิก ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคันนี้หน้าเดิมหลังเดิมครับ เนียนๆครับ ใครที่ชอบ Accord น่าจะถูกตาถูกใจแน่นอนนะครับ บางคนอาจจะกังวลว่า 3.0 คันนี้ก็ติดแก๊สมาให้เรียบร้อยเลยครับ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆ ลองชมลองเช็คดูได้นะครับ อยู่ใกล้ก็ไปดูรถครับ นี่ข้างหลังกว้างมากเลยนะครับ เข้าไปนอนได้เลยครับ ลองชมครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับรุ่นนี้คันนี้เผื่อสมาชิกจะชอบและถูกใจนะครับ ใครที่หาไว้ใช้งาน ก็ไปดูรถทดลองขับเน้นโทรเจรจาสอบถามกันเข้าไปก่อนได้เลยครับ ขอบพระคุณมากๆครับ Accord ปี 2005 ครับผม